การเป็นพลเมืองดิจิทัล เทคโนโลยีมีส่วนเข้ามาเกี่ยวข้องในชีวิตประจำวันเรามากขึ้นทุกวัน เราจึงต้องมีการเรียนรู้และเข้าใจ ป้องกันเทคโนโลยี เทคโนโลยีนั้นเปรียบเหมือนดาบสองคม ถ้าเรารู้จักใช้มันในเชิงสร้างสรรค์มันจะทำประโยชน์อย่างมากทั้งตัวเราและผู้อื่น แต่ถ้าเมื่อใดนั้นทำในด้านลบ มันจะส่งผลกระทบทั้งตัวเราและผู้อื่นเช่นกัน เพราะฉะนั้นแล้วเราจึงต้องตระหนักถึงการปฏิบัติตนบนโลกอันให้มากมากนั้นเอง การเรียนรู้ดิจิทัล การเรียนรู้นั้นไม่ได้เกิดขึ้นเฉพาะในห้องเรียนอย่างเดียว เราสามารถเรียนรู้จากแหล่งอินเทอร์เน็ตต่างต่างได้ การมีทักษะทางการสื่อสาร ในการสื่อสารบนโลกออนไลน์นั้นเราไม่ควรทิ้งร่องรอยต่างๆ ไว้รวมไปถึงการแชร์สิ่งที่ไม่เหมาะสม เพราะว่ามันอาจจะเกิดผลกระทบต่อเราในอนาคตได้ การซื้อสินค้าออนไลน์ ก่อนที่เราจะซื้อของบนโลกออนไลน์นั้น เราต้องมีการเช็คเครดิตพ่อค้าแม่ค้าให้ดีซะก่อน ก่อนที่จะทำการซื้อของด้วย การหลอกลวงทางอินเทอร์เน็ตสามารถทำได้หลายรูปแบบบนโลกออนไลน์ โดยบางทีอาจจะมาในรูปแบบของการปลอมเป็นเพื่อนสนิทของเราก็ได้ การโจรกรรมข้อมูล เป็นการล้วงข้อมูลของเราเพื่อเป็นการทำไปใช้ในการโจรกรรมทางการเงินในรูปแบบฟิชชิ่ง แล้วเราก็จะเสียเงินแบบที่เราไม่รู้ตัว